ผักพาย มาค่ะ กินตำปูม้าค่ะพี่น้อง เบิ่ง หวานๆ จ่วยๆ อยากกินอีกแล้ว แนวนั้นสะใจคือเก่า แกล้มกับผักพายคือเก่าค่ะ ผักพาย บ่ขมเด้อค่ะเด้อ ไม่ขมเลย แซ่บแฮง อากาศเริ่มหนาวเด้อพี่น้อง วันนี้อากาศดี ไปมื้อลอยกระทงอะนะ เอาว่าหั่น ฮ้อนฮ้อน ทุกมื้อนี่อากาศมันแปรปรวนเนาะ ฮอดหน้าหนาวมันก็บ่ค่อยหนาวปานใดอะ อากาศแปรปรวน บ่คือสมัยเก่า สมัยเก่าแต่พ่อแต่แม่เฮา แต่มันหนาวอะ ซุมื้อนี้บ่ค่อยหนาว อากาศแบบแปรปรวนแฮง เอาพี่น้องคะ เมื่อวานนี่ไปเที่ยวไปสังสรรค์นี่ล่ะ ขนาดมืดๆ อะนะ น้องลาวทักว่า พี่ตั้ม หน้าเจ้าคือยังใสยังขาว ตั้งแต่พ้อกันตั้งแต่ต้นปียังบ่ปานใด พอตอนนี้น่ะ รู้สึกว่าหน้าเจ้าขาวใสขึ้น เจ้าใช้ครีมอิหยัง ใช้ครีมตั้มมี่โกเลยค่ะ คนรู้จักมีแต่คนทักค่ะว่าใช้ครีมหยัง หน้าคือขาวใสแท้ ไม่ดรอปแป้งนะคะ แต่งหน้ากะติดค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ ไผมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวบ่ใส สิวตัน หรือว่าจะเป็นสิวเขอะสิวหนองค่ะพี่น้อง เอาไปใช้ค่ะพี่น้องค่ะ ในเซตนี้ครบจบที่เดียวค่ะพี่น้องค่ะ ของตั้มมี่โกเด้อพี่น้องเด้อ ไผสนใจกะทักไว้เด้อค่ะ เด้อว่าสนใจนะคะ แซ่บแฮง <coughs> ตำปูม้าถ้ามันสดมันก็แซ่บเด้อค่ะ มื้อนี้ซื้อเอา ถ้าตำบ่ได้ซื้อเอา คุ้มเด้ พอเราซื้อมาเฮ็ด กว่าจะสิเฮ็ดน่ะนะ มันก็ได้ล้างนั่นโน่นนี่ อันนี้เพิ่นเฮ็ดให้สดๆเลย เป็นใส่ยำใส่ตำเลยค่ะ ร้านประจำ ถ้ามันตั้มซื้อกินแล้วมันแซ่บพี่น้อง อันใดตั้มสามารถบอกได้เลยว่ามันซื้อกิน ร้านในหมู่บ้าน ร้าน 148 ตรงต้มส้มตำหมู่นี่ ถ้าแซ่บก็จั่งบอกต่อ ถ้าบ่แซ่บก็บ่บอกค่ะ อะไรที่อร่อยก็บอก มาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เพิ่นมาส่งเซเว่น เนี่ย หน้าเงาแฮง หน้าฉ่ำหน้าเงา ต้องใช้ตั้มมี่โกนะคะ แซ่บบักคัก ผักก้านจองอะ มักแบบลวกแบบสะดุ้งเอา ต้มน้ำเดือดๆแล้วค่อยเอาลงนะคะ เขียวๆแบบนี้มันแซ่บ บ่ขมเลยค่ะ ปูดอง ปูนาดองแบบมันแฮง กินบ่ปากบ่เว้า กินบ่เคยเบื่อเลย แซ่บแก้ว สลัดมีติดบ้านไว้ ไว้กินยามใดแบบ แค่มีสลัดกับบักเขือเทศ มันกินง่ายค่ะ ไม่ขม ผู้ใดเริ่มต้นกินผักเด้อ แนะนำกินสลัดตัวเนี้ย ไม่ขมเลย สิเป็นการกินผักที่ง่ายแฮง เพราะมันไม่ขม เชื่อบ่ ถ้าคนที่บ่มักผัก ผักอะไรก็ขม ถูกไหม ว่าไปโลด ว่าผักตัวนี้มันจั่งซี้จั่งซี้ว่าติ ผู้บ่กินก็บ่กินเลย แม่นบ่ โอ้ย ลืมปิด โอ้ย เผ็ดบักคัก แซ่บ กินเองแซ่บเอง <coughs> อ่ะ กินมันดอก เสียดายมัน เราจะผัก เราจะพริกดอก มันสุดยอดมาก มันหยุดไม่อยู่จริงๆ มันแซ่บ บ่ไหว เอาพี่น้อง สิไปเล็มต่อข้างนอกดอก เบิดอ่ะ สวดจานจุ่มบึ้มกินผู้เดียวไหม เขาตั้งเนาะ เอาพี่น้องคะ ใผสนใจครีมก็ทักแชทแอดไลน์ได้เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ค่ะ ตั้มขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ